สวัสดีค่ะแหม่มมาคนนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกรณีการยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างอาชีพอิสระประเภทค้าขายอาหารตามสั่งนะคะ สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับอาชีพอิสระนะคะที่เป็นร้านขายอาหารตามสั่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราเช่าบ้านเช่าอยู่หรือเช่าห้องเช่าอยู่แล้วเราขายร้านอาหารตามสั่งนะคะ หน้าห้องเช่าเรานะคะ อันดับแรกเลยก็คือทำป้ายค่ะ จะเป็นชื่อเราชื่อลูกหรือชื่อนามสกุลเป็นนามสกุลครอบครัวก็ได้ ไปทำป้ายไวนิลแปะตั้งชื่อร้าน หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะคะ ก็คือเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ วิธีการเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายก็คือใช้สมุดเด็กนักเรียนธรรมดาเนี่ยค่ะ เอามาแบ่งเป็นช่องนะคะ ช่องแรกเนี่ยเป็นวันเดือนปี ช่องถัดมาเป็นช่องรายจ่าย รายจ่ายก็ยกตัวอย่างเช่น ซื้อกิจการของเราเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ซื้อหมูผักไก่กล่องถุงพลาสติกประมาณนี้ ก็คือเราอาจจะทำเป็นซื้อ เอาซื้อจริงอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งเราอาจจะซื้อของแค่ 3 วันต่อสัปดาห์ จันทร์พุธศุกร์ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็โน้ตไว้วันไหนไม่ได้ซื้อ ก็คือขีดว่างไว้นะคะ แล้วก็ช่องตัดไปนะคะ เป็นช่องรายรับ ว่าเราขายผัดกะเพราวันนี้ได้กี่จาน ขายกะเพราหมึกได้กี่จาน เป็นราคาเท่าไหร่ประมาณนี้เขียนแยกประเภทไว้นะคะ แล้วก็ช่องถัดไปเป็นช่องคงเหลือ ทำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันรายรับ รายจ่าย รายรับ แล้วก็เอาไปใส่ช่องคงเหลือต่อวัน ทำอย่างนี้ทุกวันจนถึงสิ้นเดือนนะคะ เราทำช่องสรุปค่ะ ว่ารายจ่ายสรุปต่อเดือนเท่าไหร่ รายรับสรุปต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ช่องคงเหลือเท่าไหร่นะคะ พอครบ1เดือนนะคะ ก็คือขึ้นหน้าใหม่เลย ก็ไปทำอีกเดือนนึงทำอย่างนี้นะคะ ย้อนหลังอย่างน้อย 6 เดือนนะคะ ซึ่งวิธีการทำตรงนี้เนี่ยทำแบบละเอียด แล้วก็เราจะต้องเอาเงินที่เราขายได้นะคะ ที่เป็นรายรับนะคะ เข้าธนาคารนะคะ เข้าให้ได้มากที่สุดให้ได้ 100% ได้ยิ่งดี แต่ว่าธนาคารเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วว่าในกรณีอาชีพค้าขายอาจจะเอารายได้ทั้งหมดไปเข้าบัญชีไม่ 100% นะคะ แนะนำว่าให้เอาเข้าให้ถี่ แล้วก็ให้เข้าได้มากที่สุดให้สอดคล้องกับจำนวนบัญชีที่เราทำนะคะ ซึ่งเวลาแบงค์พิจารณาอนุมัติเนี่ยเขาจะดู2ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญเลยก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายกับตัว statement ต้องเอามา match กันนะคะ ถ้าเราทำ2สิ่งนี้นะคะ อย่างสม่ำเสมอแล้วทำ match กันนะคะ แล้วเราก็ต้องมาดูว่ารายได้เราหลังหักรายจ่ายแล้วอะค่ะ คงเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ แบงค์จะเอาตรงนี้ค่ะ ไป match กับตัว statement ว่ามีค่าที่ใกล้เคียงกันไหม สมมุติเราทำรายรับหักรายจ่าย เข้าไปแล้วเนี่ยสมมติ ในสมุดที่เราทำเนี่ยค่ะเรามีรายรับอยู่ 100,000 ต่อเดือนแต่ในสมุดบัญชีเราที่เราเข้าเรามีแค่ 50,000 อันนี้มันครึ่งหนึ่งซึ่งมันไม่ balance นะคะลูกค้าจะต้อง ทำบัญชีให้มันใกล้กันก็คือต้องถ้าเราขายได้ 100,000 จริงๆเราก็ต้องเอาเงินเข้าให้มันได้ใกล้เคียงให้แบบว่ามีส่วนที่มันต่างกันสักหมื่นสองหมื่นอย่างเช่นเราขายได้ 100,000 ทำบัญชีได้ 100,000 แต่เงินเข้าเราเนี่ยเราก็ควรจะเอาเข้าสัก 80,000 90,000 หรือเข้าไป 110,000 เลยก็ได้นะคะเพราะว่าตัวเลขของอาชีพอิสระมันจะไม่ตรงเป๊ะอยู่แล้วนะคะแต่เบื้องต้นลูกค้าต้องทำบัญชีนะคะให้มันสอดคล้องกันนะคะ พอลูกค้าทำบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะคะสิ่งที่ต้องเก็บต่อไปนะคะก็คือตัวบิลค่ะบิลซื้อของนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อข้าวซื้อหมูซื้อไก่ซื้อผักนะคะเราต้องเก็บบิลทุกอย่างไว้นะคะอย่างน้อยนะเก็บบิลย้อนหลัง3เดือนนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปขณะที่เราไปซื้อของนะคะอย่างเช่นถ้าเราไปซื้อที่แมคโครเราก็ไปขอบิลย้อนหลังที่แมคโครได้หรือไปซื้อหมูก็อาจจะเป็นหมูที่เป็นร้านย่อยของ CP หรือว่าเป็นแผงขายหมูขายผักอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นร้านประจำนะคะขอบิลเงินสดเขาเก็บไว้นะคะแล้วก็ถ่ายรูประหว่างวันที่เราแบบไปซื้อข้าวซื้อของเนี่ยค่ะเก็บไว้นำส่งธนาคารนะคะแล้วก็ระหว่างที่ มีการขายอาหารตามสั่งจริงเวลาลูกค้ามีการสั่งออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะเราก็เก็บรูปภาพเอาไว้ว่าเนี่ยเป็นขั้นตอนการทำงานของเรานะคะว่ามีลูกค้ามาสั่งลูกค้านั่งทานที่ร้านประมาณนี้แล้วก็ทำใบเมนูขึ้นมาค่ะอันนี้ทุกร้านมีอยู่แล้วก็มีใบเมนูพร้อมราคาเขียนไว้ว่าอาหารแต่ละอย่างเรามีอะไรบ้างเมนูละเท่าไหร่นะคะเรารวบรวมเอกสารพวกนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะคะอย่างน้อยต้องมีข้อมูลนะคะ6เดือนถึง1ปีนะคะถ้าอาชีพอิสระเนี่ยแนะนำว่าเก็บข้อมูลแบบนี้ให้ได้1ปีแล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปให้ธนาคารวิเคราะห์ว่าเราจะสามารถซื้อบ้านได้เท่าไหร่ในกรณีของอาชีพค้าขายเนี่ยค่ะเขาจะให้ไม่ได้ 100% ของยอดเงินที่เราแสดงนะคะสมมุติว่าเราเนี่ยทำบัญชีไปแล้วก็ statement ไปที่ 100,000 บาทต่อเดือนแต่ละธนาคารจะไม่เหมือนกันเขาก็จะคิดว่า 100,000 เนี่ยมันก็จะต้องมีต้นทุนบวกกำไรอยู่ในนี้ด้วยเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์การคำนวณของแต่ละธนาคารไม่เหมือนกันแนะนำว่าระหว่างที่เรากำลังทำบัญชีอยู่เพื่อที่จะยื่นกู้ซื้อบ้านในแต่ละหลังอย่าเพิ่งไปมัดจำบ้านนะคะให้เดินเข้าไปที่ธนาคารก่อนไปปรึกษาธนาคารว่าเนี่ยเราทำอาชีพแบบนี้เราทำเอกสารประมาณเนี้ยถูกต้องไหมสอดคล้องไหมแล้วเราจะกู้ได้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าปกติเราขายได้อยู่ประมาณนี้ เพื่อที่เราจะได้ไปกระตุ้นยอดขายหรือไปทำอาชีพเสริมอะไรเข้ามาอีกเพื่อให้ได้ยอดตามที่แบงค์แจ้งว่าสมมติว่าเราอยากซื้อบ้านเดี่ยวในราคา2 ล้าน 5เราก็ควรจะให้แบงค์วิเคราะห์ให้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเรากู้ได้เท่าไหร่แบงค์อนุมัติมาเท่าไหร่ถ้าได้ตามวงเงินที่เราต้องการแล้วเราก็ เดินต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงตามยอดที่เราต้องการจะซื้อบ้านอันนี้เราก็จะได้วางแผนกระตุ้นการขายเพื่อให้มันได้ยอดตามราคาบ้านที่เราต้องการนะคะแล้วก็เอกสารอื่นๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องวางแผนเลยสำหรับอาชีพอิสระนะคะก็คือ1นะคะ จะต้องมีหน้าร้าน2ต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ3จะต้องมีการเดินบัญชีถ้าเรามี3สิ่งนี้นะคะ เราก็ เตรียมทุกอย่างได้ง่ายขึ้นค่ะเวลาเราเดินเข้าไปนะคะเราเอา3สิ่งเนี้ยเข้าไปธนาคารจะวิเคราะห์ข้อมูลให้เราได้ง่ายมากแล้วก็เอกสารรอบด้านอย่างอื่นเนี่ย เรามีอยู่แล้วนะคะแค่ธนาคารแจ้งมาเราก็เตรียมเพิ่มเข้าไปได้เลยแต่3อย่างเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนและเราต้องเริ่มทำทันทีเมื่อเราคิดที่จะซื้อบ้านนะคะสำหรับลูกค้าที่ มีข้อสงสัยอยาก ขอคำแนะนำนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 093-396-2949 นะคะขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ